ามคำสั่งกองทัพบ,บกเฉพาะที่770ทับ2525 25. เรื่องเลื่อนชั้นนักเรียนนายสิบประจําปีการศึกษา2524ที่จบการศึกษาชั้นปีที่1ขึ้นชั้นปีที่2เพื่อปฏิบัติตามอนุมัติผู้บัญชาการทหารบกให้ดําเนินการรับสมัครและสอบคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก,กหลักสูตร2ปีประจําปี2524 โดยให้ดำเนินการฝึกและศึกษาในชั้นปีที่หนึ่งได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจึงให้นักเรียนนายสิบผู้มีรายชื่อต่อไปนี้เลื่อนชั้นขึ้นรับการฝึกและศึกษาในชั้นปีที่สองณโรงเรียนประจำเหล่าและให้เหล่าสายวิชาการต่างๆที่รับตัวนักเรียนไว้รับผิดชอบในการบังคับบัญชาต่อไปเหล่าทหารราบจำนวน627คนทั้งนี้ตั้งแต่หพฤษภาคม2525 25, เป็นต้นไป และให้ได้รับเงินเดือนพลทหารกองประจำการชั้น6 570บาทการเบิกจ่ายและให้ได้รับเงินเดือนเครื่องแต่งกายและเครื่องนอนในระหว่างรับการฝึกในชั้นปีที่สองนี้ให้เหล่าสายวิชาการเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการสั่งณวันที่16กรกฎาคม2525รับคําับคำสั่งผู้บัญชาการทหารบกลงชื่อพลโทวิศิษฐพรวงศทยเจ้ากรมยุทธ,ธศึกษ,รรษาทหารบก เหล่าทหารราบโดยมีโรงเรียนทหารราบเป็นหน่วยบ,งบังคับบัญชามีพลตรีประสิทธิ์วรเนตรเป็นผู้บัญชาการโรงเรียนทหารราบซึ่งประกอบไปด้วยหน่วยขึ้นตรงมีกรมนักเรียนนายสิบทหารราบพันเอกชัยยะพุทธิมงคลเป็นผู้บังคับการกรมนักเรียนกองพันนักเรีรเยนนายสิบทหารราบมีมพันโทนพดลวันนนโไทยเป็นผู้บังคับกองพันนักเรียนนายสิบทหารราบ ซึ่งมีหน่วยขึ้นตรงประกอบไปด้วยกองร้อยนักเรียนนายสิททหารราบจำนวน4กองร้อยประกอบด้วยกองร้อยนักเรียนนายสิบทหารราบที่หนึ่งโดยมีพันตรีบุญยศาเอี่ยมเป็นผู้บังคับกองร้อยสิบทหารราบที่สองมีร้อยเอกบุญสืบกลั่งทูปเป็นผู้บังคับกองร้อยกองร้อยนักเรียนนายสิททหารราบที่สามมีพันตรีทองสุกกลิ่นจันทร์ เป็นผู้บังคับกองร้อยกองร้อยนักเรียนในายสิบทหารราบที่4มีพันตรีปิยะสืบสมานเป็นผู้บังคับกองร้อยและมีนักเรียนในายสิบเกิดพงแก้วพนาเป็นหัวหน้านักเรียนในายสิบทหารราบรุ่นที่14สิบ2525หลักสูตรัปีเปรนกําแพงป้อ้อันัม่หวั่นไหว ขอเธอเกลียดชาติไปอยู่ทุกอย่าง